หญิงสาวนะครับผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นเทพเจ้าเชฟที่มีฝีมือการทำอาหารของเธอเนี่ยเรียกได้ว่าไม่เป็นสองรองใครกันเลยทีเดียวบวกกับโชคอาหารของเธอนะครับที่มีอย่างมากมายมหาศาลนั้นมันก็กลับทำให้เธอนั้นกลายเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยครับตัวตนและวิญญาณที่เกิดขึ้นมาในร่างใหม่ของเธอนั้นก็เป็นตัวร้ายอันดับต้นๆของเรื่องกันเลยทีเดียวใช่แล้วล่ะครับวันนี้ Anidex นั้นจะพามาดูเรื่องราวของเทพเจ้ามือดีแห่งเชฟนะครับคู่กับอาคาเซียอย่างตัวของฟรอเซ่และโจอากันครับ เอาละฮะกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Anidex ทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมเพชรร่วมกับทีมงานของ Anidex อีกตามเคยนะอย่างที่เรานั้นได้เกริ่นไปข้างต้นนะครับว่าวันนี้นั้นเราจะมาดูเรื่องราวของเชฟที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์อย่างฟรอเซ่หรืออีกคนหนึ่งในภายหลังเนี่ยก็คือโจอานั่นเองครับแต่ก่อนอื่นก็ต้องขอเตือนมาอย่างเคยนะครับว่าเนื้อหาหลังจากนี้นั้นจะมีการ spoil เนื้อเรื่องในอนิเมะและมังงะเรื่อง TORIKO ยอดคนเปิบพิสดารอีกด้วยครับหากเพื่อนๆคนไหนไม่อยากโดน spoil นะก็กรุณาหลีกเลี่ยงคลิปนี้ไปก่อนนะครับรวมไปถึงข้อมูลที่ทางเรานั้นได้รวบรวมมานะครับมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบอภัยเพื่อนไว้ณที่นี้เช่นกันครับเอาล่ะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ let's start it ก่อนอื่นนั่นเองนะครับเราจะต้องมาดูประวัติของฟรอเซ่กันก่อนนะฟรอเซ่นั่นเองนะครับเป็นมนุษย์เพศหญิงนะครับที่มีอายุอยู่ที่ประมาณ600 ปีขึ้นไปแต่เรื่องส่วนสูงและน้ำหนักของเธอนั้นไม่ได้มีการเปิดเผยออกมานะครับในข้อมูลใดๆเลยย้อนกลับไปนะครับเมื่ออดีตราวๆประมาณ 500-600 ปีก่อนนะตัวของฟรอเซ่นั้นนะครับได้ปรากฏตัวออกมาในการเป็นเชฟและยังเป็นคู่หูนักล่าอาหารอย่างอาคาเซียที่เรียกว่าในขณะนั้นเนี่ยก็มีชื่อเสียงแล้วครับในช่วงนั้นเองนะครับก็ได้เกิดสงครามครั้งใหญ่ที่เรียกว่าสงครามกูเม่ขึ้นมามันนั้นนะครับเป็นสงครามที่ยืดเยื้อและกินเวลายาวนานนับร้อยปีกันเลยทีเดียวและความรุนแรงของสงครามนั้นก็คาดว่าจะทำให้มนุษยชาตินั้นจะต้องสูญสิ้นกันเลยทีเดียวครับฟรอเซ่และอาคาเซียในตอนนั้นเนี่ยก็ได้เลี้ยงลูกบุญธรรมของเขา2คนนะก็คือตัวของอิจิริวแล้วก็จิโร่ซึ่งต่อมานั้นนะครับในช่วงเวลาของสงครามนั่นเองตัวของฟรอเซ่ก็ได้เจอเข้ากับมิโดระครับที่กำลังนอนหมดสติด้วยความหิวอยู่เธอเนี่ยจึงได้ทำการนำตัวของมิโดระนั่นเองนะครับมาที่บ้านพร้อมกับการได้ทำซุปนะครับให้กับมิโดระกินอีกด้วยซึ่งมันนั้นก็กลับทำให้มิโดระนั้นซาบซึ้งในบุญคุณของฟรอเซ่เป็นอย่างมากครับและตัวของฟรอเซ่นั่นเองก็ได้รับมิโดระเข้ามาเป็นลูกบุญธรรมของเธออีกคนหนึ่งด้วยฟรอเซ่ได้ใช้ชีวิตร่วมกับอาคาเซียและลูกๆของเธออย่างมีความสุขอยู่หลายปีในบ้านนะครับที่ตั้งอยู่ในโลกกรูเม่ฟรอเซ่นั้นมีหน้าที่ในการทำอาหารให้กับคนในครอบครัวกินอย่างอร่อยในทุกมื้อจนเมื่อเวลานั้นได้ผ่านไปกว่า10 ปีครับทุกคนนั้นก็ได้หน้าตาเปลี่ยนไปแต่ตัวของฟรอเซ่นั้นก็ยังคงเดิมแหละครับดูไม่แก่ลงเลยนะและในตอนนั้นเองนะครับก็ได้เกิดสุริยคราสขึ้นพร้อมกับการที่พวกบรูไนโตนั้นได้บุกมาที่บ้านของพวกเขาครับอาคาเซียจึงได้บอกว่าถึงเวลาแล้วนะที่พวกเขานั้นจะต้องออกไปตามล่าหาก๊อตและฟรอเซ่นะก็ต้องไปกับอาคาเซียด้วยครับเพราะว่าเธอนั้นจะต้องเป็นคนปรุงก๊อตนั่นเองในตอนนั้นนั่นเองครับมิโดระเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นห่วงฟรอเซ่เป็นอย่างมากเพราะว่าการไปหาก๊อตเนี่ยมันอันตรายแต่ตัวของฟรอเซ่ก็ได้บอกว่าเธอนั้นเองนะครับต้องไปเพราะมันจะทำให้ทุกคนบนโลกนั้นได้อิ่มท้องกันและเพื่อหยุดสงครามนั่นเองครับหลังจากนั้นฟรอเซ่และอาคาเซียนั้นก็ได้เดินทางออกไปตามล่าหาก๊อตจนเมื่อเวลานั้นผ่านไปหลายเดือนครับในระหว่างนี้นะครับฟรอเซ่ก็ได้รู้ว่าเธอตั้งท้องกับอาคาเซียอยู่เธอจึงได้ทำการผ่าตัดท้องของตัวเองออกและเอาลูกของเธอนั้น พร้อมกับรกเนี่ยออกมาจากครรภ์ของตัวเองครับรวมไปถึงการห่อหุ้มด้วยมิติพิมุกอย่างปราณีตพร้อมกับการลอยลูกของเธอนะครับปล่อยลงสู่ทะเลครับซึ่งเหตุผลที่เธอทำแบบนั้นก็เป็นเพราะว่าเธอนั้นคิดว่าลูกๆของเธอนั้นอาจจะไม่ปลอดภัยจากตัวของอากาเซียหรือสิ่งที่อยู่ในตัวของอากาเซียนั่นเองซึ่งภายในรกนั้นก็เต็มไปด้วยโชคแห่งอาหารและปริมาณพลังงานรวมไปถึงสารอาหารที่คอยหล่อเลี้ยงให้ตัวอ่อนหรือเด็กอยู่ในนั้นได้ยาวนานนับร้อยๆปีกันเลยล่ะครับและเด็กทารกทั้งสองคนนั้นก็คือตัวของสตาร์จูนรวมไปถึง TORIKO นั่นเองซึ่งเวลานะครับก็ได้ล่วงเลยผ่านไปจนสุริยคราสนั้นได้จบลงครับอากาเซียนั้นก็ได้กลับมาพร้อมกับฟรอเซ่ที่อ่อนแรงเนื่องจากการที่เธอนั้นได้ใช้พลังของเธอในการปรุงก๊อตไปครับซึ่งเรานั้นก็ต้องขอบอกไว้เลยนะครับว่าการปรุงก๊อตนั้นยากลำบากเป็นอย่างมากเพราะมันนั้นจะทำให้พลังชีวิตของเชฟนั้นอ่อนลงไปเยอะเลยล่ะครับการปรุงก๊อตให้สำเร็จด้วยตัวคนเดียวนั่นเองนะครับมันจึงทำให้ชื่อเสียงของฟรอเซ่นั้นโด่งดังจนได้ชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งเชฟกันเลยทีเดียวในขณะที่ฟรอเซ่นั้นกำลังนอนเพื่อพักฟื้นร่างกายอยู่นั้นตัวของมิโดระนั่นเองนะครับก็พยายามจะเอาวารีรักษาหวังที่จะเอามาให้รักษาฟรอเซ่นั่นแหละครับฟรอเซ่นั้นพยายามจะห้ามมิโดระนะเพราะว่ามันอันตรายแต่ตัวของมิโดระนั้นก็ไม่ฟังครับจนเมื่อมิโดระนั้นได้กลับมาพร้อมกับอาการบาดเจ็บสาหัสที่ถึงกับตายได้ทีเดียวเนี่ยเพราะว่าเขานะครับจะต้องต่อสู้กับมังกรซึ่งเป็นลูกหลานของเดรุสแหละครับเพื่อทำการเอาวารีรักษานั่นเองฟรอเซ่นั้นได้เห็นมิโดระแบบนั้นเนี่ยที่ได้รับบาดเจ็บนะครับเธอก็ได้ใช้พลังเฮือกสุดท้ายของเธอในการปรุงวารีรักษาและทำอาหารให้กับมิโดระกินเพื่อรักษามิโดระครับจนเมื่ออิจิริวและจิโร่รวมไปถึงอากาเซียได้กลับมาที่บ้านของเขาก็ได้เจอเข้ากับมิโดระที่กำลังอุ้มร่างไร้วิญญาณของฟรอเซ่อยู่ครับว่าเธอนั้นได้เสียชีวิตไปจากการช่วยเหลือมิโดระร่วมกับอาการของเธอนะครับที่เป็นอยู่ในตอนนั้นนะจากนั้นอากาเซียก็ได้ทำการฝังศพของฟรอเซ่เนี่ยไว้ที่เนินเขาลูกๆของฟรอเซ่รวมไปถึงอากาเซียนั้นก็ต่างโศกเศร้าเป็นอย่างมากโดยเฉพาะมิโดระครับที่เขานั้นมักจะเอาวารีรักษาไปรดที่หลุมศพของฟรอเซ่อยู่เป็นประจำครับหวังว่าจะให้เธอนั้นฟื้นคืนขึ้นมานั่นเองซึ่งวารีรักษานั้นแท้จริงแล้วก็คือเซนเตอร์ครับอย่างที่พอจะรู้กันนะครับว่าเซนเตอร์นั้นมีความสามารถในการชุบชีวิตให้กับคนตายได้แต่อย่างไรก็ตามครับฟรอเซ่นั้นก็ได้ปฏิเสธนะครับที่จะฟื้นคืนชีพและวิญญาณอาหารอย่างโจอานั้นก็กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาในร่างของฟรอเซ่และได้เปลี่ยนเพศเป็นเพศชายอีกด้วยครับจากนั้นโจอาก็ได้คอยช่วยเหลือในการทำตามเป้าหมายของอาคาเซียให้สำเร็จนั่นเองและนี่นะก็คืออดีตของฟรอเซ่ที่ทางเรานั้นได้รวบรวมมาให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมครับจะเห็นได้ชัดเลยนะว่าตัวละครนี้นะจะมีปูมหลังเนี่ยเกี่ยวเนื่องกับอากาเซียเป็นสัดส่วนมากครับเพราะว่าบทบาทของเธอนั้นโผล่ออกมาในตอนที่มีอากาเซียอยู่นั่นเอง
行くところがないなら、ずっとここにいてもいい。
ต่อมานั้นเราจะมาดูบทบาทของฟรอเซ่ในอนิเมะกันบ้างครับในอนิเมะนั้นฟรอเซ่ไม่ได้ปรากฏตัวออกมาเลยนะแต่เธอนั้นได้ปรากฏตัวออกมาผ่านเรื่องเล่าของเธอในอดีตเท่านั้นครับเราจึงจะขอเล่าเนื้อเรื่องในส่วนของโจอาแทนนะในช่วงที่ TORIKO นะครับได้จัดการกับพวกสี่อสูรไปแล้วนั้นโจอาก็ได้ปรากฏตัวออกมานะครับซึ่งก็ได้ปรากฏตัวออกมาในชื่อของดาร์คเชฟครับที่ถูกเทปเปนั้นไล่ตามนะเพราะว่าเทปเปนั้นสงสัยว่าดาร์คเชฟคนนี้น่าจะอยู่เบื้องหลังการอาละวาดของสี่อสูรนั่นเองแต่ในระหว่างที่เทปเปนั้นกำลังตามล่าหาโจอานั่นเองครับเทปเปก็ได้ถูกโจอาเล่นงานเข้า โดยที่ไม่ทันตั้งตัวเลยล่ะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นในช่วงนะครับ Cooking Festival ที่พวกเชฟชื่อดังจากทั่วโลกนั้นจะต้องมาทำการแข่งขันอาหารกันครับโดยเป้าหมายของโจอาก็คือการจับตัวเชฟเก่งๆไปนั่นเองซึ่งโจอาเองก็ได้เล็งตัวของโคมัตสึไว้อีกด้วยโจอาเนี่ยได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับในขณะที่พวกสมาคมนักล่าอาหารกำลังต่อสู้อยู่กับพวกเชฟคนอื่นๆนั่นเองโจอาก็ได้ทำการเข้าต่อสู้กับเซซึโนะและในระหว่างการต่อสู้นั่นเองโจอาก็ได้นำมีดซินเดอเรลล่านะออกมาใช้ทำให้ตัวของเซซึโนะนั้นตกใจเป็นอย่างมากเพราะมีดเล่มนั้นเคยเป็นของฟรอเซ่มาก่อนนั่นเองเซซึโนะนั่นเองนะครับได้เสียเปรียบเป็นอย่างมากในการต่อสู้กับโจอาจนจิโร่นั้นได้ปรากฏตัวขึ้นมานะครับรวมไปถึงช่วยเหลือเซซึโนะในการต่อสู้กับโจอาและจิโร่นั้นก็ได้ทำการกระชากผ้าคลุมที่ปิดบังใบหน้าของโจอาออกมันจึงทำให้ทั้งคู่นั้นรับรู้ได้ทันทีเลยนะครับว่าผู้ที่อยู่ใต้ผ้าคลุมก็คือตัวของโจอาแต่ไม่ใช่ฟรอเซ่แต่อย่างใดโจอานั้นได้ทำการต่อสู้กับเซซุโนะและจิโร่ไปได้สักพักหนึ่งจนพวก TORIKO และสตาจุนนะครับได้เข้ามาถึงและช่วยเหลือกันในการต่อสู้กับโจอาแต่โจอานั้นนะครับก็เรียกได้ว่าแข็งแกร่งเป็นอย่างมากอาจจะเนื่องด้วยร่างที่เคยเป็นถึงร่างของฟรอเซ่มาก่อนก็เป็นไปได้พร้อมกับในตอนนั้นโจอาก็ได้ทำการควบคุมเทปเปให้ไร้สติและต่อสู้กับจิโร่อีกด้วยโจอานะครับต้องต่อสู้กับ TORIKO และเหล่าสี่จตุรเทพแต่แม้ว่าพวกสี่จตุรเทพนั้นจะงัดเอาท่าไม้ตายประสานมาใช้กันเนี่ยก็ยังไม่สามารถจัดการโจอาได้นะเพราะว่าเขานะแข็งแกร่งมากๆครับโจอาได้จัดการกับพวกสี่จตุรเทพจนได้รับบาดเจ็บกันหมดและในตอนที่โจอานั้นกำลังจะจับตัวโคมัตสึไปนั่นเองครับจู่ๆ TORIKO ก็ได้ตื่นขึ้นมาในร่างที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากที่เขานั้นสามารถควบคุมเซลล์กรูเม่ของตัวเองได้ TORIKO นั้นแข็งแกร่งมากจนโจอาไม่สามารถต่อสู้ได้กันเลยทีเดียวล่ะครับเขาเนี่ยจึงกลายร่างเป็นปีศาจเซลล์กรูเม่ที่น่ากลัวเป็นอย่างมากและทำการเข้าปะทะกับ TORIKO ครับแต่ท้ายที่สุดแล้วโจอาก็ได้ถูก TORIKO นั้นจัดการลงไปได้และปีศาจของเหลวสีดำนั้นก็ได้นำพาตัวของโจอากลับไปยังโลกกรูเม่ในที่สุดครับแต่อย่างที่เรารู้นะครับว่าเนื้อหาในอนิเมะและมังงะนั้นได้ต่างกันออกไปซึ่งตรงนี้นั้นเราจะขอพูดถึงใน part ถัดไปครับ ต่อมานั้นเราจะมาดูบทบาทของโจอาในมังงะกันบ้างนะโจอานั้นในมังงะเขาเนี่ยก็ได้มีบทบาทที่เขานั้นเองนะครับได้เตรียมการกับสมาชิกนีโอคนอื่นๆในการล่าฟูคอสของอากาเซียนั่นเองในช่วงที่พวกของ TORIKO นั้นกำลังตามล่าอานาเธอร์อยู่นั่นเองครับโจอาก็ได้ทำการปรากฏตัวขึ้นในการเจอกับมิโดระโจอานั้นพยายามที่จะชักชวนให้มิโดระนะครับเข้าร่วมกับนีโอแต่ตัวของมิโดระนั้นกลับปฏิเสธครับพวกเขาเนี่ยจึงได้เข้าทำการต่อสู้กันเล็กน้อยและในระหว่างนั้นโจอาก็ได้เล่าว่าเขานั้นเกิดใหม่ขึ้นมาในร่างของโฟรเซ่อีกด้วยแต่มิโดระนั้นก็กลับไม่สนใจอะไรมากนะพร้อมกับการที่เขานั้นได้ทำลายฐานทัพของนีโอจนเละกันเลยทีเดียวหลังจากเหตุการณ์นี้แล้วโจอาก็ได้ย้ายมิโดระมายัง area ที่ 2 ของโลกกรูเม่เพราะกลัวว่ามิโดระนั้นจะอาละวาดไปมากกว่านี้ครับจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ทำการเข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดกันเลยทีเดียวและท้ายที่สุดแล้วก็เป็นโจอาแหละครับที่ใช้ความสามารถของเขาในการจัดการกับมิโดระไปได้นะเมื่อจัดการกับมิโดระไปได้แล้วโจอาก็ได้ warp ไปหาอาคาเซียที่กำลังเข้าปะทะกับพวก TORIKO และ4จตุรเทพ โดยที่โจอานั้นนะครับก็ได้มีบทบาทในการปะทะกับสตาร์จุนอีกด้วยทั้งคู่นั้นได้ทำการต่อสู้กันอย่างสูสีและดูเดือดเป็นอย่างมากแต่ทันใดนั้นเองครับมิโดระก็ได้ทำการปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งทำให้ตัวของโจอานั้นตกใจเป็นอย่างมากเพราะก่อนหน้านี้เขาคิดว่าตัวของเขาเนี่ยได้จัดการกับมิโดระไปแล้วนั่นเองมิโดระได้ทำการเข้าต่อสู้กับโจอาอีกครั้งพร้อมกับการที่เขาอธิบายว่า full course ของเขาก็คือความรู้สึกทั้งหมดที่มิโดระมีให้กับฟรอเซ่ซึ่งเป็น full course ตั้งแต่แรกเจอรอยยิ้มการจุ่มหน้าผากก่อนนอนนะครับซึ่งเป็นความรักระหว่างแม่ลูกที่บริสุทธิ์เป็นอย่างมากและท้ายที่สุดมิโดระก็ได้จัดการกับโจอาจนร่างของโจอาหรือร่างของโฟรเซ่นั้นได้แตกสลายไปเลยทีเดียวก็เป็นอันจบบทบาทของโจอาในมังงะกันแล้วล่ะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูความสามารถของฟรอเซ่หรือโจอากันบ้างครับฟรอเซ่นั้นอย่างที่เรารู้กันนะว่าเขามีชื่อเสียงเป็นถึงเทพเจ้าแห่งเชฟครับมันจะเป็นเครื่องการันตีแหละครับว่าความสามารถในการปรุงอาหารของเธอนั้นสุดยอดเป็นอย่างมากแม้ว่าจะเป็นวัตถุดิบนะครับที่เรียกได้ว่าปรุงยากที่สุดอย่างก๊อตเธอเองก็สามารถปรุงมันได้ด้วยตัวคนเดียวครับนอกจากนี้ในร่างกายของเธอนั้นก็ยังมีเซลล์กรูเม่ที่แข็งแกร่งที่มันนั้นจะคอยช่วยเหลือเธอในการต่อสู้และปรุงอาหารที่ยากๆได้อีกด้วยโดยที่เธอนั่นเองนะครับมีความเชี่ยวชาญในการควบคุมเซลล์กรูเม่ของตัวเองเป็นอย่างมากครับอาวุธของโฟรเซ่นั้นก็จะเป็นมีดที่มีชื่อว่าซินเดอเรลล่าที่เป็นมีดในตำนานทำมาจากต้นชิโคบุนะครับที่มีคุณภาพดีเยี่ยมแต่ในเนื้อเรื่องนั้นฟรอเซ่ไม่ได้ใช้มีดเล่มนี้ให้เราได้เห็นนะคนที่ใช้มีดเล่มนี้ให้เราได้เห็นก็คือตัวของโจอาซะมากกว่าตัวตนของโจอานั้นมีความแข็งแกร่งไม่น้อยกันเลยทีเดียวครับโดยการที่เขานั้นสามารถต่อสู้กับมิโดระและสตาร์จุนได้อย่างสูสีทีนี้เนี่ยเราจะมาดูความสามารถของโฟรเซ่กันบ้างครับอย่างแรกเลยนะนั่นก็คือ Food Immersion ครับเป็นการที่โฟรเซ่นั้นนะครับจะสามารถทำการกักเก็บพลังงานแคลอรี่ต่างๆไว้ในร่างกายเป็นจำนวนมากนั่นมันก็สามารถทำให้มีชีวิตอยู่ได้นะครับแม้ว่าจะไม่กินอะไรเป็นเดือนๆเลยความสามารถถัดไปครับโชคแห่งอาหารฟรอเซ่นั้นมีโชคแห่งอาหารที่มหาศาลมากซึ่งน่าจะเป็นคนที่มีโชคแห่งอาหารมากที่สุดในเรื่อง TORIKO กันเลยก็ว่าได้ครับซึ่งเรานั้นก็สังเกตเห็นได้เลยครับว่าตัวของเธอนั้นสามารถปรุงก๊อตได้ตัวคนเดียวนั้นมันก็น่าจะใช่ย่อยเลยล่ะครับส่วนตัวของโคมัสึนั้นจะต้องมีเพื่อนๆของเขาอีก2คนในการปรุงนั่นเองความสามารถถัดไป God Cooking เป็นเทคนิคลับของโฟรเซ่ครับที่ใช้ความสามารถของปีศาจเซลล์กรูเม่ของเธอในการทำอาหารโดยที่เธอนั้นจะสามารถปรุงอาหารที่ซับซ้อนได้แต่การใช้ความสามารถนี้จะทำให้ฟรอเซ่นั้นใช้พลังงานของตัวเองไปเยอะมากกันเลยทีเดียวความสามารถต่อไปครับมิติพิมุกเป็นการที่สร้างมิติพิเศษขึ้นมานะครับและทำการหยุดเวลาในมิตินั้นดังที่เราจะได้เห็นในตอนที่เธอนั้นสร้างมิติพิมุกเพื่อทำการห่อหุ้ม TORIKO และสตาร์จุนเอาไว้นั่นเองครับทีนี้เนี่ยเราจะมาดูท่าที่โจอาใช้ในเนื้อเรื่องกันบ้างนะท่าแรกครับ Testing Scope เป็นความสามารถที่ทำให้โจอานั้นมองเห็นและวัดความแข็งแกร่งนะของสิ่งมีชีวิตจากระยะไกลได้ Test Shank ครับเป็นการที่โจอานั้นจะทำการใช้มีดซินเดอเรลล่าฟันไปที่คู่ต่อสู้และสามารถเปลี่ยนความคิดของคนที่ถูกฟันได้โดยการฝังแบคทีเรียชนิดพิเศษเข้าไปที่บาดแผลนะครับจนทำให้การรับรู้ของเหยื่อนั้นเปลี่ยนไปนั่นเอง 100 Million Slice Fillet ครับเป็นการเขวี้ยงมีดออกไปจนเกิดเป็นคลื่นดาบที่เต็มไปด้วยความอยากอาหารฟาดใส่ศัตรูอย่างรุนแรง Fitness Up Revitalizing Cut นะครับจะเป็นการที่โจอานั้นจะกระแทกมีดของเขาลงพื้นพร้อมกับการส่งพลังงานไปกระตุ้นหัวใจของเป้าหมายนะครับจนทำให้เป้าหมายนั้นฟื้นคืนชีพขึ้นมาครับต่อไปนะ Instant Seeding นะครับเป็นการที่โจอานั้นจะทำการถอดเสื้อคลุมของเขาออกอย่างรวดเร็วเพื่อเป็นการหลบการโจมตีของคู่ต่อสู้ครับ God Cooking เป็นเทคนิคที่ทำให้โจอานั้นสามารถเรียก Gourmet Cell ของตัวเองเข้ามาช่วยเหลือในการทำอาหารยากๆได้นั่นเอง Sky Cut เป็นการใช้มีดเหวี่ยงฟันให้พลังงานความอยากอาหารพุ่งไปตัดแหละครับซึ่งมีความรุนแรงจะสามารถตัดภูเขาตัดท้องฟ้าได้เลยทีเดียว Satan Might โจอานั้นจะทำการเรียกปีศาจกรูเม่ออกมาและทำการฟันไปที่ศัตรูอย่างต่อเนื่องและรัวเป็นอย่างมากครับโดยมันนั้นสามารถต้านทาน Grenade Punch ของจิโร่ได้กันเลยทีเดียว Satan Hold เป็นการฟันออกไปนะครับเป็นวงกลมจนเกิดเป็นพายุความคมเนี่ยพุ่งเข้าใส่ศัตรูครับ Satan Dip เป็นการที่โจอานั้นจะทำการพ่นกรดในกระเพาะออกมาย่อยคู่ต่อสู้ได้ครับ Satan Bomb เป็นการสร้างระเบิดขึ้นมาใส่ศัตรูอย่างรุนแรง Warp Kitchen เป็นการที่โจอานั้นนะครับจะทำการกางอาณาเขตออกมาครอบคลุมพื้นที่ ซึ่งในพื้นที่นั้นเวลาจะเดินช้ากว่าปกติเป็นอย่างมากครับ Luminescent Microbe ครับเป็นการที่ตัวของโจอานั้นจะทำการสร้างลูกบอลขนาดเล็กออกมา ซึ่งมันนั้นจะระเบิดนะครับเป็นแสงจ้าจนทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยตาบอดได้กันเลยทีเดียวนะ Satan Slash โจอาเองก็จะทำการเหวี่ยงมีดของเขาสร้างพลังงานความอยากอาหารที่คมกริบใส่ศัตรูครับ Chaos Slash ครับเป็นการที่โจอาจะเหวี่ยงมีดของเขาอย่างรวดเร็ว จนสามารถตัดผมของซานี่ได้กันเลยทีเดียว Land Slash การแทงมีดลงพื้นจนเกิดเป็นพลังงานความอยากอาหารขึ้นมาครับป้องกันการโจมตีได้นั่นเอง Space Trip Getter เป็นการเขวี้ยงมีดของเขาไปทางด้านหน้านะครับเพื่อป้องกันการโจมตีของผู้อื่นได้ Sacrificial Road Slash ครับเป็นการที่โจอานั้นจะใช้ร่างปีศาจเซลกรูเม่ทำให้เขานั้นฟันมีดออกไปด้วยแรงกดอันมหาศาล Secret Technique ท่าลับซาตานชังครับเป็นการที่โจอานั้นจะทำการพุ่งเข้าไปใช้มีดของเขาเพื่อผลักศัตรูให้กระเด็นออกไป Satan Smash เป็นการที่โจอาที่อยู่ในร่างของปีศาจกรูเม่นั้นจะใช้กรงเล็บเพื่อโจมตีศัตรูกลางอากาศได้ ถ้าฟันหัวใจและชีวิตก็จะเป็นเทคนิคแห่งความมืดนะครับที่ตัวของโจอานั้นจะทำการขยายร่างของตัวเองให้ใหญ่ขึ้น และทำการสร้างออร่าสีดำฟันไปที่ศัตรูอย่างรุนแรงครับ แล้วทั้งหมดนี้ก็คือความสามารถของฟรอเซ่และโจอาที่ทางเรานั้นได้ทำการรวบรวมมาให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันนะ
ならばこの手でお前ごとす。
ต่อมานั้นเราจะมาดูความสัมพันธ์ของฟรอเซ่ในเนื้อเรื่องกันบ้าง คนแรกเลยก็น่าจะเป็นอาคาเซียนี่แหละครับที่เธอนั้นเป็นทั้งคู่หูและคนรักของอาคาเซีย ซึ่งพวกเขานั้นก็รักกันดีนะครับในช่วงแรกๆนะ แต่มาหลังๆเนี่ยตัวของเธอนั้นน่าจะล่วงรู้ถึงความทะเยอทะยานของอาคาเซียที่มันนั้นมีมากจนเกินไป จนทำให้คนรอบข้างของเขานั้นสามารถเป็นอันตรายได้เลย เธอจึงคิดว่าตัวของอาคาเซียนั้นเป็นอันตรายจนต้องเอาลูกของเธอนั้นไปลอยทะเล เพื่อให้ห่างไกลจากตัวของอากาเซียนั่นเองครับคนถัดไปก็คงจะเป็นมิโดระนั่นแหละครับที่ตัวของเธอนั้นได้ทำการช่วยเหลือมิโดระให้มีชีวิตใหม่ที่มีความสุขครับทำให้มิโดระนั้นได้รู้จักกับการอิ่มท้องที่แท้จริงและทำให้มิโดระนั้นได้รู้สึกถึงความอบอุ่นและคำว่าครอบครัวเป็นครั้งแรกอีกด้วยมิโดระนั้นรักฟรอเซ่เป็นอย่างมากและฟรอเซ่นั้นก็เอ็นดูลูกของเธอเป็นอย่างมากเช่นกันครับโดยเธอนั้นมักจะคอยให้กำลังใจมิโดระและคอยปลอบมิโดระคอยจูบหน้าผากมิโดระก่อนนอนทุกวันจนมิโดระนั้นได้นำการกระทำเหล่านั้นนะครับมาเป็น full course ของตัวเองกันเลยทีเดียวล่ะครับคนถัดไปก็คือตัวของอิจิริวและจิโร่นะฟรอเซ่นั้นรักอิจิริวและจิโร่เป็นลูกบุญธรรมของเธอไม่แพ้กับมิโดระเลยทีเดียวแต่เธอนั้นมองว่าอิจิริวและจิโร่นั้นมีความเป็นผู้ใหญ่เธอนั้นจึงไม่ค่อยแสดงความรักพวกเขาออกมาสักเท่าไหร่แหละครับเพราะว่าทั้งสองคนนั้นดูแลตัวเองได้แล้วไม่เหมือนกับมิโดระนะครับที่เป็นน้องเล็กสุดทำอะไรเนี่ยเธอก็จะคอยใส่ใจเขาเป็นพิเศษนั่นเองคนถัดไปก็จะเป็นลูกแท้ๆของเธออย่างสตาร์จุนและ TORIKO แหละครับที่เธอนั้นเป็นห่วงความปลอดภัยของทั้งคู่จนต้องเอาไปลอยทะเลซึ่งตรงจุดนี้เองนะครับก็มีคนแซวนะครับว่าเลี้ยงลูกบุญธรรมได้แต่ลูกแท้ๆดันเอาไปลอยทะเลนั่นเองครับก็อาจจะมีมาบ้างนะครับแต่เหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยตัวของเธอก็ต้องเลือกแหละครับเพราะว่าจริงๆแล้วเธอนั้นก็อยากจะเลี้ยงลูกทั้งคู่แหละครับด้วยสถานการณ์นั่นเองนะครับบวกกับเธอเนี่ยจะต้องปรุงก๊อตและอาคาเซียในตอนนั้นมีความทะเยอทะยานมากมายมันจึงทำให้เธอนั้นจำเป็นจะต้องเลือกเอาลูกของเธอไปลอยทะเลเพื่อความปลอดภัยของทั้งคู่นั่นเองครับเรื่องความสัมพันธ์ของฟรอเซ่กับตัวละครอื่นๆก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะส่วนโจอานั้นก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์พิเศษกับใครเลยครับนอกจากตัวของอาคาเซียที่ตัวของเขานั้นเคารพอาคาเซียเป็นอย่างมากนั่นเอง
いい名前ね。さあ、タートを食べなさい。
ทีนี้เนี่ยเรามาดูเรื่องลับๆของฟรอเซ่กันบ้างครับข้อแรกนะคนที่ให้เสียงพากย์ฟรอเซ่นั้นก็คือคนเดียวกันที่พากย์ทีน่าที่เป็นนักข่าวอีกด้วยนะครับข้อที่2คำว่าโจอาเป็นภาษาฝรั่งเศสครับแปลว่าความสุขข้อที่3ในอนิเมะปรากฏว่าโจอาเป็นผู้หญิงแต่ในมังงะนั้นปรากฏว่าโจอาเป็นเพศชายครับเอาล่ะครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของฟรอเซ่และโจอานะครับที่ทางเรานั้นได้ทำการรวบรวมมาให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันนะหากข้อมูลที่ทางเรานั้นได้รวบรวมมามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบอภัยเพื่อนไว้ณที่นี้อีกด้วยรวมไปถึงเพื่อนๆสามารถใส่แท็กเวลาเพื่อเพิ่มเติมแก้ไขข้อมูลที่ทางเรา Anidex นะครับได้ตกหล่นไปเพื่อให้หน้าสารบัญ Anidex ของเรานั้นสมบูรณ์แบบกันมากยิ่งขึ้นด้วยครับสำหรับวันนี้เนี่ยหมดเวลาของพวกเราลงแล้วนะขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ